สวัสดีค่ะ mc แหวน นายพิธีพิธีกรงานแต่งมืออาชีพ วันนี้ขอพาทุกท่านไปดูบรรยากาศการจัดงานมงคลสมรส ตามประเพณีไทยในบรรยากาศยามเช้า ที่สวนอาหารน้ำชุบ โรงแรมตะมาลีจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมี mc แหวนทำหน้าที่นายพิธี ตามฤกษ์จะมีการยกขันหมากเวลา 8:09 น.เมื่อ mc แหวนมาถึงก็จะดูแลความเรียบร้อย ควบคู่กับทีมงานรันคิวหน้างาน มีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าบ่าว อัปเดตตัวสคริปต์ และทำความรู้จักเพิ่มเติม ก่อนจะมีโอกาสพูดคุยกับบุคคลสำคัญในพิธีการ โดยเฉพาะคุณพ่อทางเจ้าสาวที่จะทำหน้าที่ในจุดต่างๆ ให้คุณพ่อเองรู้สึกสบายใจและรู้จังหวะในพิธีการ รวมถึงพูดคุยกับญาติท่านอื่นๆ จะได้รู้จักครอบครัวของคู่บ่าวสาวมากยิ่งขึ้น
จะขออนุญาตให้เป็นลำดับ2แถวด้านนั้นนะคะ เพราะว่าจะได้ง่ายนะคะ เป็น2แถว แถวแรกเนี่ยอยากจะเอื้อไว้ให้สำหรับคุณแม่คุณพ่อคางหางแล้วแต่ หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกสินสอดทองมั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะนับให้ครบ 22 ไว้ก่อน 7 รับได้ไหมรับได้หมดค่ะ อย่ากังวลอาจจะเป็นเฉพาะ หลังจากนั้นจะอีก2ท่านค่ะก็ครบเลย เดี๋ยวจะให้ขอเป็นคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวพ่อแม่ทำหน้าที่ประพรมน้ำมนต์นะคะ ของหนูนะคะแล้วหนูส่งมา
ช่วยกำกับจุดยืนให้เพื่อนเจ้าสาวที่ทำหน้าที่กั้นประตูเงินประตูทอง
นะคะ แล้วเราเนี่ยที่กัน เดี๋ยวเราจะบีบกันนิดนึง พอขันหมากมาไม่ว่าจะเป็นตัวกลองยาวให้นานๆนิดนึง เพราะว่าจังหวะของการรับขันหมากด้านในเนี่ยจะได้มีเวลา
พร้อมจุดยืนให้เด็กๆหลานๆที่ทำหน้าที่เช็ดรองเท้า
คุณน้าฝั่งนี้ คุณอามา
เรียกชื่อบุคคลสำคัญในครอบครัว
ส่งซิกให้ส่งซิกด้านหน้าก็ได้เรามาชมวิวต้อนรับ
มานั่งเก้าอี้แถวหน้า
สวัสดีคุณอานะคะคุณอาเชิญค่ะคุณแม่แล้วก็เป็นย่าอีกท่าน
เพื่อให้ช่างภาพสามารถเก็บภาพได้สมบูรณ์มากที่สุด
ทุกคนพร้อมนะคะ หน้าที่ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนะคะเสียงระฆังดังมีการแห่แล้วก็สะกิดท่านนิดนึงว่าเดี๋ยวเราไปรับของที่ระลึกนะเดี๋ยวพี่ไม่นี่แล้วพี่กลับมานั่งที่เดิมนะคะท่านอื่นๆรับตามลำดับจังหวะและถ้ามีช่างภาพพยายามแบ่งช่องไฟอย่าเข้าไปในเฟรมของเขาห่างระยะสักประมาณ
พร้อมอธิบายวิธีการรับขันหมากให้ผู้รับขันหมากได้ทราบ ต่อด้วยบรีฟคิวคุณพ่อคุณแม่ในการรับเจ้าบ่าวเข้าบ้าน
ได้ค่ะได้ประพรมได้อย่ากังวลค่ะ
เมื่อกำกับหน้าที่ทุกท่านเรียบร้อย
เราอยากจะบอกว่านี่คือการแต่งงานเปรียบเสมือนครอบครัวหากแต่สถานที่เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายของเจ้าภาพของเจ้าบ้านจึงได้มีโอกาสกำหนดสถานทางเจ้าสาวเพราะฉะนั้นในเมื่อเป็นบ้านของเราเราก็เปรียบเสมือนเจ้าภาพในการต้อนรับแขกคนไทยหนึ่งค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นคือขบวนขันหมากที่จำเป็นจะต้องแห่มามีพิธีทางศาสนา
พิธีกรจะพูดคุยไม่ให้เวทีดูเดดแอร์
มีพิธีในการเปรียบเสมือนการดึงราศีให้กับคู่บ่าวสาว
ขณะที่เจ้าบ่าวมีการยกขันหมากในเวลา 8:09 น.โดยเจ้าบ่าวจะทำหน้าที่ยกขันหมากแต่ละขันให้กับผู้ใหญ่
พรมน้ำมนต์ให้เจ้าบ่าว เจ้าบ่าวยืนยกอยู่ตรงนั้นยกมือไหว้นิดขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่เรียนเชิญนั่งด้านหน้าได้เลยค่ะทุกท่านค่ะเข้าสู่บรรยากาศงานมงคลสมรสของคู่บ่าวสาว คู่บ่าวสาวของเราในวันนี้นะคะ เจ้าสาวชื่อว่าคุณชะอย่างหนึ่งหน้าที่ที่สำคัญ โอกาสนี้เสียงปรบมือให้กับคุณแม่เจ้าสาว คุณแม่จุนจิราจุนบนเสียงปรบมือคุณแม่หนึ่ง เจ้าบ่าวคะทราบว่าก็จะใช้ขันค่ะในการถือและหนึ่งองค์ประกอบในขันก็จะมีหมากมีพลูเอาไว้ต้อนรับ บ้านใครยังมีเชี่ยนหมากบ้างคะ มีไหมที่บ้านยังมีเชี่ยนหมากไว้ต้อนรับแขกไหมคะยาย มีเนาะนะคะทรงสูงมีใต้ถุนบ้านหนึ่งหลังจะต้องมีเชี่ยนบางบ้านเองนะคะ อายุค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีเป็นศาสตร์ด้วยเรียงญาติเรียงมิตรเรียงพี่เรียงน้องเข้าด้วยกัน ตัวเชี่ยนหมากจึงเป็นองค์ประกอบมาในขันหมาก ก็จะมีเป็นตัวเงินอย่างน้อย ก็มีเลข 9 เป็นสิริมงคล บางบ้านก็จะใส่เลข 9 19 เหมือนกันค่ะออแกไนซ์จัดเตรียมไว้เสร็จเรียบร้อย พอเปิดปั๊บถุงเปล่าถั่วงา ตัวถั่วตัวงาเองค่ะ เป็นธัญพืช ธัญพืชก็มีประโยชน์ต่อร่างกายบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นงาดำไม่ว่าจะเป็นตัวงาขาว จะทำให้เราจดจำได้ดี และจดจำว่าเราเองแต่งงานแล้ว
และเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราเดินทางในพิธีเป็นที่เรียบร้อย
นะคะ ให้ทั้งสองคน
เปล่งวาจาว่า พุทธังวันทามิ
ไม่เหลือที่นั่ง นั่งกับใครก็ไม่สนิท จริงๆอยากจะให้เราเนี่ยนึกว่าการไปทานอาหารโต๊ะจีนที่เรียบร้อย โอกาสนี้ดิฉันใคร่ขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ของทางฝากฝั่งฝ่ายเจ้าสาว เรียนเชิญคุณพ่ออุทัยและคุณแม่จุนจิราจุนบนเสียงปรบมือให้ขึ้นไปได้และนั่งด้านหลังลูกของตนเอง ว่าคุณชยานีจุนบน ชื่อเล่นชื่อน้องฟิล์มค่ะ ด้านประวัติการศึกษาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์รู้จักเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวหนุ่มหล่อของเราค่ะ ชื่อจริงชื่อคุณวิสุทธ์อามงคล วันพฤหัสบดีที่ 20 ตุลาคม 2565 แรม 10 ค่ำเดือน 11 ปีขาเลขตายกันค่ะแบ
วันนี้นะเป็นวันดีมาเข้าดูเศร้าเพราะว่าเขาแล้วแม่ก็ไม่เคยได้ไปเยี่ยมที่กับน้องฟิล์มเป็นคนไปเยี่ยมเป็นตัวแทนของแม่
พยานเป็นสักขีพยานใน งานมงคลสมรสของเราวันนี้นะคะ
แขกทุกท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานให้เกียรติครอบครัวเราทั้ง
คนที่อยู่ตรงหน้า เจ้าบ่าวจะได้ไล่เลียงส่งมอบให้กับคุณแม่ และคุณเจ้าสาวกระเถิบเบาๆค่ะ หน้าเข่าของคุณพ่อ และคุณอาส่งให้คุณยาย คุณย่า และส่งให้คุณพ่อคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่หันตลับไปด้านนอก อีกครั้งหนึ่ง ทุกคนยิ้ม 1 2 3 และอีกยิ้มกับช่างภาพ เช่นเดียวกันค่ะ และไล่เรียงส่งมอบให้คุณย่าคุณยาย การวางเรียงสินสอด และองค์ประกอบนอกเหนือจากนี้ ก็จะมีสิ่งที่เป็นสิริมงคล ทั้งตัวข้าวตอกดอกไม้ นอกเหนือจากนี้ค่ะ นี่คือพานขันหมากเอก บางบ้านเองยกตัวขันหมากมา แต่ไม่ได้ใช้ ซึ่งไม่ได้เป็นมงคลสูงสุด และที่สำคัญเราจะนำมาเป็นองค์ประกอบในพิธีวางเรียงสินสอด ดิฉันจะขออนุญาตจับตัวดอกไม้ที่เป็นสิริมงคล มีเงินด้วย ใช่ไหมคะ นะคะ แล้วก็มีธัญพืชค่ะ หลงกันลืม เจ้าบ่าวคะ อย่าลืมนะคะ เรามีภรรยาแล้ว นี้เองนะคะ เรียกว่าตัวใบหน้าค่ะ เป็นใบไม้มงคลค่ะ เราจะนำมาเป็นฐานรองทรัพย์สินมีความสำคัญ รวมถึงตัวหมากตัวพลูนะคะ ในพิธีการค่ะ ที่เรียงน้องจะนำมาเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่งในการวางเรียงองค์เรียงสินสอดค่ะ ความหมายก็คือความผูกพันและก็เป็นการให้เกียรติสูงสุดกับลูกสาวบ้านนี้ด้วย ดิฉันจะขออนุญาตทำหน้าที่ปูเรียงคนขวา ทางพุทธศาสนาเขาเรียกว่าวนในทิศทักษิณาวัตร ทิศที่เป็นสิริมงคลค่ะ เริ่มต้นกับการวางเรียงเงินเรียงทอง หลังจากนี้คู่บ่าวสาวจะต้องนะคะ เก็บเงินเก็บทอง วางเงินวางทองด้วยตนเอง เหมือนบังคับเลยนะ อนุญาตไหมคะ อนุญาตค่ะ บันทึกวิดีโอไว้ยังคะ ต้องเก็บให้หมดนะ เสียง มีแม้กระทั่งรอยรั่วไหล ลำดับต่อจากนี้ไปค่ะ ดิฉันจะวางนะคะ ตัวธนบัตร ในลักษณะของใบพัดค่ะ วันนี้เราจะใช้ธนบัตรแบงค์ละพันในการพัดพาความรัก พัดพาความมั่งมี พัดพาสิ่งที่เป็นสิริมงคล ให้สาวรับค่ะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่คุณย่าคุณยายคุณอาจะน้อยใจ ขอพัดพาความรัก ขอพัดพาความมั่งมี โชคลาภดีๆ ให้กับทุกท่านบนเวทีนี้ด้วยค่ะ
นำสินสอดทองมั่นมาให้ นี่เปรียบเสมือนค่าน้ำนมอันสูงสุด ลำดับต่อจากนี้ไปคู่บ่าวสาวจะได้ประคองตัวพานเงินพานนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ และแน่นอนคุณแม่จะต้องเป็นคนรับห่อผ้าพร้อมกับแหวนตัว
ยืนขึ้นค่ะคุณแม่แล้วคุณแม่เซค่ะคุณแม่ เซค่ะคุณแม่ เซ เซ มันหนักมาก มันหนักมาก คุณแม่ มันหนักมาก หนักมาก หนักมาก เสียงปรบมือให้คุณแม่ด้วยค่ะ
3579 IQV ไม่มีแล้ว ยิ้มค่ะเจ้าสาว เจ้าสาวคะแหวนของเรา และเจ้าบ่าวหยิบเฉพาะตัวเรือนแหวนขึ้นมาค่ะ และบรรจงประคองนิ้วนางข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ สวยมาก พร้อมแล้ว บรรจงสวมเหมือนดูเลขเลยนะ บรรจงสวมเจ้าสาวเอียงนิดนึง เจ้าสาวให้นิ้วโป้งสูงนิดนึง แล้วนิ้วก้อยต่ำ นะคะ เจ้าสาวมองที่เรือนแหวน เจ้าบ่าวมองที่เรือนแหวนทั้งสองคน ค้างไว้ค่ะ ยิ้มค่ะ ขอบคุณเจ้าสาวอย่างไรคะ เชิญเลยค่ะ <laughs> อย่าแกล้งเจ้าบ่าว อย่าแกล้งเจ้าบ่าว ขอบคุณค่ะ หอมแก้มไหม หอมแก้ม เจ้าสาวเอียงไป ขอมือเจ้าบ่าวมาจับที่เรือนแหวน มาจับมือด้านโน้น มือด้านโน้น ประมาณนี้ หอมค่ะ ค้างไว้ค่ะ ค้างไว้ ค้างไว้จนกว่าจะได้ยินเสียงปรบมือจากทุกท่านค่ะ
ค่ะทางคู่บ่าวสาวเองค่ะจะได้ขอขมาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ที่สำคัญค่ะเป็นการเริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่ โอกาสนี้เชิญทางเจ้าบ่าวเปิดกลวยค่ะ วางไว้กับพื้นได้คุณแม่ คุณพ่อคุณแม่แตะค่ะ จังหวะนี้ดิฉันขออนุญาตให้คุณพ่ออวยพรลูกค่ะ อวยพรเลยค่ะนิดนึงค่ะ หอมแก้มลูก ลูกล่ะคะ หอมแก้มคุณแม่ด้วยเร็ว ค้างไว้ เดี๋ยวคุณพ่อจะน้อยใจโผล่มาหาคุณพ่อแทนนิดนึงในวันสำคัญ ลูกคะ หอมแก้มคุณพ่อหนึ่งฟอด พ่อคะหัน ลูกทั้งสองคนค่ะ ประคองตัวพานธูปเทียนแพขึ้นมา
ไปสุขภาพแข็งแรงเลย
และแน่นอนค่ะ เจ้าบ่าวครับ วันนี้วันออกเรือนของเรา กับการใช้ชีวิตที่ผ่านมา ลูกอวยพรลูกกระซิบบอกข้างหูน้องเคได้เลยค่ะ นี่คือวันเกิดขึ้น อย่าลืมยังมีพ่อมีแม่ อยู่เป็น background เป็นความหลัง คุณเคขอหอมแก้มคุณหนึ่งฟอดใหญ่ๆนิดนึงค่ะ หอมแก้มแม่นิดนึง ของแม่หอมแก้มลูกด้วย หอมหน้าผากเลยแม่ เดี๋ยวเลย กอดที่อบอุ่น เป็นไออุ่นตั้งแต่ยังเยาว์วัย วันที่เขาเติบใหญ่มีหน้าที่การงาน และเริ่มต้นชีวิตคู่ กอดนี้ก็ยังอบอุ่นเสมอ คุณแม่คะ ขอฝากลูกสาวอีกคน คุณพ่อแตะนิดนึงน่ารักค่ะ กราบตักคุณพ่อเล็กน้อย ขอบพระคุณ ซึ่งเราจะปรับเปลี่ยนเวทีไปใช้บริเวณที่โดมนั่นเอง ซึ่งตรงนั้นเองไม่มี air condition แต่เต็มไปปรบมือให้กับทุกท่านด้วยค่ะ
เชิญด้านนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรารอทานอาหารเที่ยงกันด้วยนะ เดี๋ยวไปหลังน้ำพระพุทธมนต์กันก่อนค่ะ
ทุกท่านคะสำหรับพิธีหลั่งน้ำพระพุทธมนต์ปราสาทพรนะคะรายล้อมรอบๆได้เลยค่ะนะคะ
น่าจะใช้เวลาประมาณ 30 นาทีกำลังดี เดี๋ยวเช็คมุมกล้องแล้วก็เช็คภาพเช็คแสงเล็กน้อยค่ะ
เขามีเจ้าสาวล็อกเจ้าบ่าวและนี่เจ้าบ่าวล็อกโอเคนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติคะพิธีการอีกหนึ่งพิธีการที่มีความสำคัญเรียกว่าพิธีหลั่งน้ำคล้องพวงมาลัยให้กับคู่บ่าวสาวเมื่อทางท่านประธานคล้องพวงมาลัยให้บ่าวสาวประนมมือนะคะน้ำพระพุทธมนต์เป็นท่านแรกซึ่งเพื่อนเจ้าสาวจะทำหน้าที่ในการส่งตัวสังให้นะคะในลำดับต่อไปสำหรับทางท่านประธานนึกภาพออกนะคะและเดินเข้าไป ในลักษณะไม่บดบังกันเองเพื่อให้ได้ภาพที่สมบูรณ์มากที่สุด
ท่านจะได้จับแป้งเจิมขึ้นมาค่ะ และใช้นิ้วโป้งในการกดลงไปที่แป้ง นะคะ ลักษณะ 3 จุดด้วยกัน พร้อมกับคำอวยพรค่ะ เจ้าสาว พร้อมกับคำอวยพร ท่านจะเป็นผู้แรกในการหลั่งน้ำถูกต้องค่ะ ดึงขึ้นไปตั้งแต่นิ้วชี้ลากไปที่นิ้วโป้งพร้อมกับคำอวยพร คุณพ่อคุณแม่รับสังจากเพื่อนเจ้าสาวค่ะ คู่กันใช้สังตัวเดียวนะคะ เช่นกันค่ะคุณแม่ อวยพรนะคะ อมยิ้มเข้าไว้นะคะ คุณยายเข้าไปได้เลยค่ะ พร้อมกับอวยพรตามธรรมชาติ ถูกต้องค่ะ หมดอยากให้ทุกท่านเข้าแถวไล่เรียงตามลำดับและแน่นอนในแต่ละเฟรมภาพเราก็อยากได้ภาพที่สมบูรณ์เป็นภาพของเราจริงๆ คุณยายอวยพรเลยค่ะ ตัวสาย มงคลคู่ พวงมาลัย ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตคู่ ในการที่กำหนดว่าอาหารจะออกคือเวลา 11 นาฬิกาเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านนั่งประจำที่ก่อน คำอวยพรของท่านล้วนเป็นสิริมงคลทั้งสิ้น เพราะทุกท่านคือแขกที่มีความสำคัญของคู่บ่าวสาวค่ะสาวอมยิ้มไว้นะคะ ทุกๆอิริยาบถเป็นภาพที่จดจำรู้สึกหิวจนเกินไปเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรียนเชิญคุณแม่และญาติญาติไปแบ่งนะคะตัวขันหมากมามอบให้แขกหรือจะนำกลับบ้านก็แล้วแต่อัธยาศัยได้เลยค่ะส่วนใครที่ เจ้าสาวบอกสีอะไรก็ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมคะ MC แหวนพร้อมทำหน้าที่นายพิธี และพิธีกรงานแต่ง ดุจดั่งท่านคือคนในครอบครัว พร้อมให้คำปรึกษา ดูแลทุกขั้นตอนทั้งพิธีแบบไทย จีน และงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรส สำหรับ MC แหวนเองสามารถนำสวดพิธีสงฆ์ได้ สามารถถ่ายทอด พิธีการวางเรียงสินสอด ปูเรียงสินสอด พิจารณาสินสอด เป็นการมอบของขวัญให้กับคู่บ่าวสาวได้อย่างลงตัว ท่านใดที่อยากให้ MC แหวน ดูแลงานแต่งของท่าน รวมไปถึงบุคคลสำคัญในครอบครัว ก็สามารถติดต่อ MC แหวนได้ค่ะ MC แหวนไม่ได้เป็นแค่เพียงนายพิธีหรือพิธีกรงานแต่งเท่านั้น หากแต่จะช่วยกำกับงาน ช่วยรันเวที ช่วยดูแลผู้หลักผู้ใหญ่ สามารถถ่ายทอด สืบทอดประเพณีอันดีงามของไทย ด้วยประสบการณ์มากกว่า 10 ปี เชื่อเหลือเกินค่ะว่าท่านเองจะไม่ผิดหวัง ถ้าให้ MC แหวน พันธิวาอินทสา ดูแลงานแต่งของท่านค่ะ ติดต่อ MC แหวนได้ที่ โทร 085 476 8003 ID Line PANTIWA 123 อย่าลืมเข้ามาปรึกษากันนะคะ และหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่า MC แหวนจะได้ดูแลท่านในวันสำคัญของชีวิตค่ะ